อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 12 ธันวาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 12 ธันวาคมครับสำหรับรอบค่ำวันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องการเสริมทัพของแมนยูไนเต็ดในช่วงตลาดมกราคมนี้นะครับ ซึ่งทางกุนซือราล์ฟ รังนิกได้เผยว่า เขาต้องการเสริมทัพด้วยนักเตะที่เข้ามายกระดับทีมได้อย่างเห็นผลชัดเจน และก็ต้องมีความเป็นผู้ชนะอยู่ในตัว นอกจากนี้ครับสิ่งสำคัญก็คือต้องมีทัศนคติที่เหมาะสมกับทีมด้วยครับโดยราล์ฟ รังนิกนะครับได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ความเห็นส่วนตัวของผมเรื่องตลาดหน้าหนาวรอบนี้ มันชัดเจนมากนะว่าผมนะต้องการจะคว้านักเตะที่สามารถช่วยทีมนี้ดีขึ้นได้ เป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเล่นตำแหน่งไหนก็ตาม และนักเตะคนนั้นต้องมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมต่อทีมด้วย หากเป็นการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลาง หรือว่าตำแหน่งใดก็ตาม มันจะต้องเป็นการเสริมทัพที่ช่วยทีมของเราน่ะดีกว่าเดิม แต่ในอีกแง่หนึ่งก็คือเราเองก็ต้องการนักเตะที่พร้อมช่วยทีมในตลาดหน้าหนาวนี้เลยเช่นกันนะ เพราะว่าการเจรจาน่ะมันสามารถเริ่มต้นขึ้นได้ เมื่อทั้งสองอย่างมาพร้อมกันเท่านั้น ทุกอย่างจึงจะเข้าทางเรา สำหรับลีกที่มีการแข่งขันสูงอย่างศึกพรีเมียร์ลีกเรายังต้องการทัศนคติที่ยอดเยี่ยมที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยจากนักเตะที่ดึงเข้ามาสู่ทีม เพราะเขานะต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ และก็มีทัศนคติแบบผู้ชนะอยู่ในตัวสำหรับผมนะเรื่องทัศนคติเป็นสิ่งสำคัญมากนะสำหรับลีกนี้ และมันก็มากเหนือกว่าสิ่งอื่นใดด้วย นอกจากเรื่องการเสริมทัพนักเตะใหม่เข้ามาสู่ทีมช่วงตลาดมกราคมนี้นะครับราล์ฟ รังนิกยังเผยเพิ่มเติมนะครับว่า อาจจะมีนักเตะบางรายจากทีมชุดใหญ่ย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับ ซึ่งจากที่สื่อคาดการณ์นะครับก็น่าจะมีอองตอนี่มาเซยาน และอีกรายอาจจะเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็ได้ครับ ซึ่งทางฟันเดอร์เบกน่ะอาจจะเป็นการย้ายในรูปแบบสัญญายืมตัวไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับราล์ฟ รังนิกก็พูดถึงอาการของวิกตอร์ ลินเดเลฟที่เล่นอยู่ดีๆครับก็ดันมีปัญหาด้านระบบการหายใจ จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามก่อนหมดเวลาประมาณ 15 นาทีครับโดยราล์ฟ รังนิกได้พูดถึงอาการของวิกตอร์ ลินเดเลฟว่า ที่ผมถามเขาไปนะเขาตอบไม่ได้นะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ที่ผมคาดการณ์นะ เขาน่าจะไปชนกับนักเตะอีกคนนึงและหายใจไม่สะดวก อัตราการเต้นหัวใจของเขาน่ะสูงกว่าปกติ แต่จากที่เราตรวจร่างกายของเขาเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างก็โอเคดีนะ แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะมันก็ดูช็อกอยู่บ้างแหละ ทางด้านดาบิด เดเคอาครับที่ก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมในแมตช์นี้เช่นกัน ซึ่งเขานะครับก็ได้พูดถึงอาการของวิกตอร์ ลินเดเลฟอย่างเป็นห่วงนะครับ และก็หวังว่ากองหลังรายนี้จะปลอดภัยดี โดยเดเคอาครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงวิกตอร์ ลินเดเลฟว่า ผมเองก็ไม่ทราบนะว่าก่อนหน้าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น แต่ดูจากอาการของเขาแล้วดูเหมือนว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการหายใจ ที่ผ่านมาเราได้เห็นเคสนักเตะอย่างกุนาเกโร คริสเตียน เอริกเซนดังนั้นก็ค่อนข้างตกใจนะที่เห็นว่านักเตะในทีมของเราน่ะมีอาการแบบนี้เช่นกัน และสุดท้ายการเปลี่ยนตัวน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ผมหวังว่าเขาจะปลอดภัยดีนะ ฟุตบอลน่ะมันไม่สำคัญหรอกชีวิตต่างหากต้องปลอดภัยไว้ก่อน เรามาต่อที่บทวิเคราะห์ของเจมี่เรดแนปกูรูจากทางช่อง Sky Sport นะครับโดยเรดแนปครับได้ออกมาเผยว่าคงจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับกว่าที่นักเตะของแมนยูไนเต็ดจะเล่นได้แบบเข้าที่เข้าทางกับแผนของกุนซือใหม่อย่างราฟ รังนิกเพราะเห็นได้ชัดว่าจากเกมเมื่อคืนนี้ที่ทัพปีศาจแดงบุกไปชนะนอริชซิตี้ 1-0 นักเตะหลายคนยังไม่สามารถทำตามที่ราฟ รังนิกร้องขอได้โดยเจมี่เรดแนปนะครับได้วิเคราะห์เรื่องนี้ว่าผมคิดว่าความคาดหวังจากแมนยูไนเต็ดนะตอนนี้ยังดูห่างไกลนะเพราะเห็นได้ชัดว่าพวกเขานะยังมีปัญหาเรื่องของระบบการเล่นวิธีการตั้งเกมซึ่งตรงนี้นะต้องให้เวลาผู้จัดการทีมใหม่ในการถ่ายทอดสิ่งที่เขาต้องการให้กับนักเตะทราบและสิ่งเหล่านี้นะน่าจะต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนเลยล่ะที่จะทำแบบนั้นได้เนื่องจากว่านักเตะของแมนยูไนเต็ดหลายๆคนยังคงติดนิสัยเดิมๆอยู่ ถ้าให้ขยายความนะก็คือเวลาพวกเขาเสียบอลนะไม่พยายามจะวิ่งนำบอลกลับมาหรือว่าจะเป็นการ pressing ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้จัดการทีมเรียกร้องแต่ก็มีผู้เล่นหลายคนที่ไม่สามารถเล่นระบบนี้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเล่นกองหน้า2คนได้แล้วพื้นที่ด้านกว้างที่เจดอนซานโชและก็บรูโน่ fernandes ต้องเล่นน่ะต้องพยายามครองบอลให้ได้แล้วก็พยายามวิ่ง pressing คู่แข่งเข้าไว้ในยามที่ไม่มีบอลซึ่งตามที่ผมคิดนะทั้งสองนะยังขาดพละกำลังในเรื่องนี้อยู่มากแต่ก็เอาล่ะเกมนี้แมนยูเต็ดคว้า3แต้มได้และแมตช์หน้าก็ยังมีเกมดีๆรอพวกเขาอยู่ดังนั้นผมเชื่อว่าราฟ รังนิกก็น่าจะพอใจกับชัยชนะแต่เขาเองก็ต้องคิดหนักแหละกับเรื่องของผลงานที่ออกมา เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของบรูโน่ fernandes โดยสื่อท้องถิ่นก็คือ Manchester Evening News นะครับได้ออกมาวิเคราะห์ผลงานของบรูโน่ fernandes ในยุคของกุนซือใหม่ราฟ รังนิกตลอดช่วง 2 เกมที่ผ่านมานะครับว่าผลงานของกองกลางชาวโปรตุเกสรายนี้นะค่อนข้างไปทางแย่นะครับโดยเฉพาะเกมเมื่อคืนนี้กับนอริชซิตี้ซึ่งบรูโน่เนี่ยผ่านบอลสำเร็จแค่ 67% ครับแล้วก็เสียการครองบอลมากถึง 27 ครั้งแถมจังหวะวางบอลยาวนะครับ 7 ครั้งเข้าเป้าแค่ 2 ครั้งเท่านั้นครับและด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้ครับทำให้ทาง Manchester Evening News น่ะจึงมองว่าด้วยระบบ 4222 ของราฟ รังนิกบรูโน่น่ะปรับตัวเข้ากับแผนใหม่ได้ค่อนข้างช้ามากครับแต่ที่มันเป็นปัญหามากกว่านั้นนะครับก็เมื่อตอนที่บรูโน่ fernandes ไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้แมนยูไนเต็ดเองก็ดันไม่มีแผน B ในการรองรับเรื่องนี้ครับซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าปอป็อกบาที่เล่นแผนนี้ได้ยังคงเจ็บอยู่และตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกเองทางราฟ รังนิกน่ะยังคงไม่เชื่อใจมากนักซึ่งก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าตัวฟันเดอร์เบกน่ะถูกส่งลงสนามมาแทนบรูโน่ก็ในช่วง 2-3 นาทีสุดท้ายตลอด 2 เกมที่ผ่านมาครับและอีกเรื่องหนึ่งที่ Manchester Evening News เอามาพูดถึงนะครับก็คือการทำฟาวล์ตั้งแต่แดนบนหากว่าทีมเสียการครองบอลและกำลังจะโดนคู่แข่งโต้กลับซึ่งบรรดาตัวรุกและก็ตัวทำเกมของแมนยูไนเต็ดทั้งมาคัส แรดฟอร์ด บรูโน่ fernandes เจดอน ซานโชและก็คริสเตียโน โรนัลโดต่างเป็นกลุ่มนักเตะที่ไม่ช่ำชองเรื่องการทำฟาวล์หรือว่าการตัดเกมคู่แข่งตั้งแต่แดนบนซึ่งจุดนี้เองก็เป็นจุดอ่อนที่แมนยูไนเต็ดก็โดนนอริชซิตี้ทีมบ๊วยของตารางคะแนนเล่นงานไปเมื่อคืนนี้ด้วยครับแต่ก็ยังโชคดีที่นอริชซิตี้น่ะความเฉียบขาดมีไม่มากนักดังนั้นก็ต้องมารอดูครับว่าราฟ รังนิกน่ะจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เร็วมากแค่ไหนรวมไปถึงเรียกฟอร์มเก่งของบรูโน่ fernandes ให้กลับมาอีกครั้งได้ตอนไหนครับ เรามาต่อที่เรื่องของอันเดรส เปเรล่านะครับ ซึ่งวันนี้เจ้าตัวน่ะได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ ESPN ว่าเขาต้องการจะอยู่ค้าแข่งกับฟลาเมงโกในลีกบราซิลต่อครับ เพราะว่าเขากำลังมีความสุขอย่างมากครับกับการเล่นฟุตบอลที่นี่ โดยอันเดรส เปเรล่าได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า ความปรารถนาของผมก็คือการอยู่กับฟลาเมงโกต่อไป และตอนนี้เราก็พร้อมจะทำทุกอย่างให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้ว ทางเราจะมีการคุยกับประธานสโมสรในเร็ววันนี้ และแน่นอนว่าผมนะรู้สึกติดค้างกับแฟนบอลที่ไม่สามารถนำถ้วยแชมป์มาให้พวกเขาได้เชยชมได้ ตอนนี้บอกได้แค่ว่าผมจะทำทุกอย่างให้ได้อยู่ที่นี่ต่อ และจะพยายามอย่างสุดความสามารถให้ฟลาเมงโกคว้าแชมป์ในปีหน้าได้สำเร็จ ส่วนเรื่องของตลาดซื้อขายรอบวันนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกของอองตอรี มาซิยาน วันนี้ครับมีข่าวลือจาก RMC Sport สื่อของฝรั่งเศสนะครับได้ออกมารายงานว่า 2 ทีมจากฝรั่งเศสก็คือโอลิมปิกลียงและก็เปแอสเชสนใจจะดึงตัวอองตอรี มาซิยานไปร่วมทัพนะครับโดยทางลียงครับสนใจจะยืมตัวมาซิยานในช่วงมกราคมนี้เลย ส่วนทางเปแอสเชนะสนใจจะซื้อขาดครับในช่วงซัมเมอร์หน้า ซึ่งคาดว่าจะเข้าไปแทนที่ของเคเลียน เอ็มบัปเป้ที่น่าจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดครับ ส่วนข่าวต่อไปของทางเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์นะครับอีกหนึ่งกองหน้าที่แมนยูไนเต็ดหมายตาไว้ครับ วันนี้มีรายงานว่าแมนซิตี้พร้อมจะจ่ายค่าคอมมิชชั่นที่สูงถึง 47 ล้านปอนด์ให้กับมิโน เรโอล่าหากว่าเขาสามารถกล่อมกองหน้ารายนี้ให้ย้ายไปร่วมทัพเรือใบสีฟ้าในช่วงซัมเมอร์ได้ครับ พร้อมกันนี้นะครับยังมีการระบุว่ามิโน เรโอล่าอยากจะนำเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ให้ย้ายไปร่วมทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้ บาเยิร์น เรอัลมาดริดหรือว่าจะเป็นบาร์เซโลนามากกว่าครับ และเขาน่าพร้อมจะตัดแมนยูไนเต็ดออกจากสารระบบในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม